สวัสดีครับ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้า มากับแม่ครับ มาแต่เช้า มา มื้อนี้เป็นการจับปลาการกุศลประจำหมู่บ้านของหมอแคนนุชนะครับ พี่น้องก็มาหลายแล้วครับ มาแต่เช้าแล้ว มื้อนี้พาแม่มานั่น กับหมอแคนนุชเอามาผู้ละอัน สะดุ้งผู้ละอัน เป็นสะดุ้งสิบศอก มากับแม่ อันนี้พี่น้องกำลังสิหลั่งมา ห้างก็อั่งพี่น้องเต็มที่
ครับก็คือนะครับก็
ครับพี่น้องตอนนี้พี่น้องกำลังสิหลั่งมาหลาย
เยืดออกไปอีกนะครับเป็นวันที่แปดที่เก้านะครับแต่เมื่อในวันที่สิบ
พู้นข้างหลัง
นะครับจากพี่น้องเฮา บ้านไกล
มื้อนี้มีหมอลำซิ่งพร้อม
ครับกับบ้านไกลมาแล้วกับพระโอรม ครับกับพระโอรมเด้อห่างเพราะว่าเหลือเวลาบ่โดดเด้ฮอดเวลานะครับกับ
ฮ้านหมอลำซิ่งติดข้างหนองเลยพี่น้องพี่ทางหลัง
เพิ่นก็จะได้ปล่อยนะครับให้พี่น้องลงจับป่าเลยนะครับก็แจ้งนะครับให้กับพี่น้องเฮา นะครับก็ รับทราบนะครับก็
ห้างนี่หนากว่าซุปี
เอา เปิดเพลงเออเปิดเพลงมาเอาเพราะว่าให้พี่น้องมา เออเดี๋ยวเออเออคณะกรรมการเนาะครับคณะกรรมการแต่ละหมู่บ้านนะครับที่แจ้งไว้เป็นหลักนี่
หมอสะดุ้งหมอแคนนุชพู้นหลักที่ลี้อยู่พู้นพี่น้อง
ครับเป็นหลักแต่ละหมู่บ้าน
นี่หลักนี้
นะครับก็มีนะครับกับสองหมู่บ้าน นะครับก็ ให้พี่น้องคณะกรรมการหรือว่าชาวบ้านของคนนนสมบูรณ์เฮานะครับก็ช่วยกันนะครับบริการให้เต็มที่ เอาครับกับสำหรับรายชื่อนะครับกับท่านสารวัตรประมวลชัยนะครับเปิดการจะได้อ่านนะครับกับสำหรับประตูนะครับกับมีไผแน่นะครับ นะครับขอบคุณคุณพ่อที่มาเรียน ครับ
เฮ้ยอยากแต่คนรู้จัก เอาเป็นมาก่อนที่ว่าจะร้องมาว่าจะเนาะ ฉลองเมา ฉลองเมาขวบตุ้ยเนาะ
พี่น้องเฮานะครับ กินข้าวกินน้ำสักวันเด้อเพราะว่าจะปล่อยง่ายเด้อเขาจะปล่อยสิบโมงผม นะครับ สิบโมงยังไปปล่อย หาหากินข้าวกินน้ำสักวันเด้อหลังจากที่ท่านเอา ห่างมาลงแล้วนะครับแล้วก็มีสัมภาระ บ่ว่าจะเป็นแหบ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เอาลงไปไว้ห่างนะครับผม เอาลงไปไว้ห่างแล้วก็ขึ้นมาอยู่ฝั่ง เพราะว่า ให้ กำหนดการของเขาก็คือ สิบโมงนะครับเมื่อนี้ได้รับเกียรติจากท่านสจดรจิรสมบัติ
ยาย สรุปแล้วแม่นห้างผู้ใดแม่นอยู่ใกล้ใกล้สะดุ้งเพิ่น
มาเป็นประธาน เปิดงานแล้วก็ เขาก็
สะดุ้งก็ติดพุ่นเลยดิ
ใส่ใส่ห่างนั่นบ่ที่นี่กะละมัง
แม่นครับ
โอ้แม่นโอ้ยนะหาจากนี่สะดุ้งหัว
บ่บางบ้านแหก็มีสิบสอง สองเบื้องเท่านี้อยู่หั่น แหแหผู้หนึงมีจักผืนบัดนี้
แปดผืน ลงไปแม่พ่อใหญ่เจ้า เน่เขาใส่กระมังน้อยลงไปยังบ่นะ
แต่ว่าแต่แม่นลอยลงไปนี่พอดบุญเป็นลมตายพอดีด้วยเนาะ
เอาเข้าไปเพื่อบูรณะ วัดนะครับพี่น้องกายไปกมาที่พ่อประไพ
ครับตอนนี้เวลาสองโมงยี่สิบนาที อีกประมาณ
หาพ่มอันนี้สงสัย นะครับ
หนึ่งชั่วโมง อีกชั่วโมงครึ่งนี่สิเปิดเพราะถามไทบ้านว่าหั่นนี่ว่า
สุภาวิดา
เปิดสามโมงครึ่งครับจึงสิให้เปิดจับได้
ประตูที่หนึ่ง
ครับถ้าพี่น้อง ถ้าติดตามเด้อ
ประตูที่สอง
บ่อัดดังบ่ได้มาไก่อิ่ม ย่างไก่ก็ต้องอัดดังอิ่มมาแตะไก่
มึงอะไรไปน้ำหมอลำมึงไปตัว
ไว้หมอลำก็เล่นแต่อยู่แต่อีสานเนาะ
บ่ได้ไปนั่นติ
อิ่มอีโอดไปใส่หั่น ฮะ
มื้อนี้พวกกูพูดกันเอากุ้งสามโลสองคนพอ
นะครับ
ฉลองสองลัง
กูว่ายากกูเอาตัวใหญ่ตัวเดียวกูไปสั่งอยู่น้ำกรรมการแล้วกูไปซื้อตัวใหญ่ๆกิน
กูว่านตึกได้ป่าปล่อยอย่างเดียว บอกว่าบ้านคุณกูบ้านแท้ได้ป่ากูปล่อยลงน้ำอย่างเดียวแล้วจากเรือตะกู
นี่นี่นี่เบื้องหน้าผู้มาแต่สมุทรสาคร
เฮ้ยเบิกหามึงกูมาแต่ชลบุรี
ชลบุรีก็ติดมึงบ่ใส่หน้ากากมามึงบ่ย่านเพิ่นหนีติอยู่นี่
กูปอดเขตกูอยู่ปอดบ่มีพื้นที่สีแดงมันใส่หลายกูหลาย
ฮอดยันนอนโกนกากๆฮอดบ่ใส่หน้ากากอสมมาตรวจ บ่ทันได้พอสิบสี่มื้ออยู่มาหา ขอบหนองมาหาเพิ่นเนาะ
อย่าใส่หลายกูอย่าใส่หลายกู
มาแล้วพี่น้องขึ้นจากหนองบัดนี้
เฮ้ยโบราณกับซ้ำมันยังอยู่บ้านเฮาอยู่นะครับ ความหน้าแดง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโตปลา เพิ่นหาซื้อปลานิ่นอยู่แม่ยายเขียว
ขายปลานิ่นน่ะ
บ่ขายจะว่าเอามาก้อยแค่ตัวนี้ ตัวใหญ่ก็มูนเนี่ย ก็บอก
หัวใจมันบางคน
มันมีเอ๊ะตัวมีนี่แบบนี้นั่นตัว
ไปยังเหี่ยวบ่เมียไงบ่
โอ้ยมาแต่เต้นหน้าห้าน
กินได้แม่ข้าวนะ
ขอเพลงร้องบ่ได้วันนี้แม่หมอลำมาขี่ไล่ตายมึงเถอะ ญาติจังไดเนาะ หมอลำเฉพาะกิจเนาะ
ยัง
เรามากินแน่ บริจาคได้หาขวดเอาไปใส่บ้างหันนี่
เขาไม่ประท่านเบิร์ดนี่เขา
ยอดยอด โอ้ยป้า ป้า ป้าป้าพ่อแม่ป้า
ครับบัดนี้สิเอาปลาขึ้นมานี่ปลาหมอแค้นวุฒกับถุงของแม่ ถุงของอีแม่เราถืออยู่คือถุงของ หมอแค้นวุฒเองนะครับ สิพากันกลับบ้านสักเกินจังสิมากู้ห่าง ห่างเพิ่นยืนตึกแหอยู่ช่วงแรงๆจังสิมาเอา ปลาหลายปลาก็มีอยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่แต่ว่าบ่หลายโตได้ผู้ละโตสองโตผู้หมานก็ได้สามได้สี่อยู่ เอามาเทีละอัน มา มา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  โอ้ย ได้ตัวใหญ่อยู่ นี่แหละได้ตัวเดียวนี่ มาใส่รถปลาเทียนกับสีเมื่อน้ำมาสั่น ตาย
ตายแล้วว่าต้องเอาไป เขาเห็นทุ่มน่ะไม้หาบเขามาแม่มังเห็น
โอ้ยข้าเจ้าอัน พาสวน
เออได้แต่ตัวพอดีซ้ำนี่ซ้ำนี่ไหม
มันไปกินอันอาหารเลย
นั่นบอกเกี่ยวไหมแม่ป่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยังไม่หยังอัน
ตกใจดีตัวนี้
เก็บมันออกนะกันไอ้เขียนว่าออกซอยมันที่ออกไปเลย